สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมมาติดตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์โกยนะครับเอาเพิ่นจะเปลี่ยนตัวเลขแนวทางบ่นะครับตอนนี้นั่งอยู่กับอาจารย์โกยอยู่พี่น้องอยู่กับน้องมาลีนะครับสอบถามน้องมาลีนางฟ้าน้อยสิ่งที่เรียบร้อยแล้วสอบถามอาจารย์โกยอันผมบ่เปลี่ยนตัวเลขก็บ่ได้เขียนตัวเลขเลยพี่น้องเด้อก็เอาตัวเก่าคือเก่าเว้าเอาพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาสวัสดีครับอาจารย์โกยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมกินข้าวแรงกินข้าวกินข้าวเช้ากินข้าวนั่นไปอาจารย์
สวัสดี กินข้าวเช้าแล้ว
แต่ได้อย่างกิน
พอปลาไหล
ปลาได้มาจะใส่ปลาไหล
ปลาไหลเพิ่นเอาให้ พี่ไส้เอาให้
อืม เด้
อืม
ปลาปลาไหลตุ้ยกินแซ่บเด้กินกินได้ผมกินบ่ได้ช่วงนี้
นี่
กินได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออคอยน้องรถ
เทวาตายวิ
เอาบัดนี้ อาจารย์โกยแนวทาง มื้อนี้มาถามโค้งสุดท้ายให้พี่น้อง เอฟ ซีแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกัน
ครับ ครับ
บัดนี้สิถามอาจารย์โกยว่าเป็นจังไดความฝันมันฝันดีบ่เป็นตาคือบ่
โอ้ฝันดีดิฝันดีดิขึ้น
ฝันดีบ่
ขึ้นจะมาหา ตีไฟแดงว่าตีไฟแดงว่าเสียงที่เดียว
อื
ฝันถือดีเลยถือดี
ม เจ้
อืมถือก็หักเลย
ครับ
ฝันว่าตีไฟแดงหัวเสียงที่เดียวไฟแดงว่าถือไม่ไม่สู้หน่อยใส่เอา มันก็ตีลงก็ถือครับตัวเราเรียกเนาะ
ครับ
ฝันนี่ฝันเกี่ยวเองใช่
ครับ ครับ
ไฟเรียงเรียนมาพี่ไหม
โอ้
มาเงี้ยไหมสู้หน่อยว่าตีเอาเหรอ
พ่อใหญ่แดงอ่ะ
อืมตีไฟแดง
ครับ ครับ อืม
หัวเสียบเจ๊ดีวะ
โอ้
ถือคักเราเรียกนี่
ถือคักแล้วเห็นบ่
อย่ามันออกข่าวหัวกูเรียกนี่
เลขเนี่ย
อืม
โอ้
นี่แหละแต่ว่าว่าเสียไปว่าหาว่าหาหาเก้านี่แหละเนาะ
อืม อืม
นี่แหละมันใจ
ว่าหาหกกับหาเก้าเห็นบ่
อืมอืม
เลขของอาจารย์นี่หาเก้าหาหกเขียนลงในแฟ้มไอ้คลิปที่สองเลยตัวเนาะ
เออ เออชีพแรกก็เขียนคือเอา
คลิปแรกก็เขียนคลิปสองก็เขียนแม่นบ่
เออลงสุดเดียวกันดิ
เอาพี่ เออลงตัวเดียวกันที่บ่ได้เขียนเนี่ยนะที่ไม่เว้าเว้าทุกพี่น้องเพิ่นฟังเป็นตัวเลข
บอบอ
หิวน้ำไหมลูกหิวน้ำเอาตาคุยเอาน้ำมาให้อีหลากินไว้ก่อนเอาพี่น้องตัวเลขแนวทาง นะครับเว้าสู่พี่น้องฟัง ตัวเลขแนวทางนะครับของอาจารย์โกย นะครับมื้อนี้มาติดตามโค้งสุดท้ายให้พี่น้องแฟนช่องได้ฟังนำกันนะครับเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝันดีดี อืมอืมไทยเบิ่งไกลด้วยบ่ลูก เอา ตัวเลขแนวทางเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงพี่น้องตัวเก่าคือเก่าเพิ่นเพิ่นว่ามันสิออกห้า หกหกห้ากับห้าเก้าเก้าห้าล่ะพี่น้องนะครับของอาจารย์โกยเด้อพี่น้องเด้อถ้าเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงตัวเลขเฮากับบ่เขียนตัวเลขอีกพี่น้องนะครับ
เอาเดี๋ยวมากิน
เป็นตัวเลขตัวเก่ากับบ่เขียนเอาแต่คำเว้าให้พี่น้องได้ฟังนำกันไปกินน้ำลูกไปกินน้ำเด้อเนี่ย
อ่ะอ่ะ
กินด้วย เอา กินน้ำเร็วๆตาวีจะถ่ายคลิปตาแดงมันแล้วตาคุยมันแล้ว
กินกิน เอามาตั้งไว้พี่ลูกมันจิบเปียกใจ
เอาพี่น้อง ปาดฝันว่าตาแดง มาปะติ
แต่เดี๋ยวมันเงี้ยพี่แล้ว
มาตีปะติ มาตีปะติ
ตีตาแดงนี่วะ
เอาได้ตีตาแดง
เออฝันไม่เรียกตาแดงถือว่า
เอกตาแดงอ่ะ
อืม
อืม
เขาว่าเขาหรอก
ครับ
ถ้าข้าก็ฝันเรื่องสิก็ตีไฟแดงนี่ค่อยเขา
โอ้
เขาแน่นอนเลย
ตีเลือดออกบ่บัดเนี่ย
หัวเสียบยี่นี่แหละ
หัวเสียบกิเลเลย แม่นบัดเนี่ย
ที่ใช่ ลงกองงองมา
อืมความฝันน่ะ
อืม
อืม
ป้า ตาแดงมายังเจ้ามายังไม่ยังอยู่
โอ
คนละหลายมัน้วะผู้เฒ่าก็มานอนน้ำยังก็มานอนน้ำ
ครับ อืม
อยู่ดีไปไม่ดีห้องตีหรอกห้องไม่บ้านจน
เจ้
ไฟแดงจริงก็รอก็รอลงไปขั้นใดดึกนั่นเลยไฟแดงถือไฟแดงอีก
ถือไฟแดงอีก
คือโอ้ยไฟแดงไอ้เจ้ามันว่ายังอยู่นี่นั่น
โอ้
เรียกถือเรียกเรียกเขาว่าผ่าน
ครับ โอ้เลขน่ะ
อืมแต่ว่าเราเจ้า
พอพลาดดอกคนบ่
บ่บ่ผ่าน
อืม มีความมั่นใจคักแล้วเนาะ
อืมมันใจนะมันใจครับยี่ดิ
อืมเดี๋ยวตัวเลข
คือว่าฝันว่าก้อนน่ะ
อืม
แก่เจ้าฟังเนาะ
ครับ
ก้อนว่าเขาจะจีเนาะมันหลอกเจ็ดสองเนาะ
ครับ
โอ้ ว่าหนาเอ้ยเนาะ ฝันว่างูเหลี่ยมมาคู่นึงว่ะเนาะก็ข้อโพโวเออเห็นปะ
ครับ อืมครับ
บอกว่าเจ็ดสองนี่เนาะ
อ
โอื้ย
ม อืมเอา
เขาฝันว่าไม่ผ่าน
ครับ
ฝันนี่ว่าใครผ่านหรอก
ฝันเนี่ยบ่พลาดหรอกแม่นบ่
บ่บ่
ท่านได้ฝันจังซี่แต่แม่นแน่นอนแล้วเนาะ
โอ้ยเขาเลย
ครับ
มันมีเหยียดแต่ว่าอาจารย์ที่เลยบอกว่าเสียอาจารย์ที่
ครับเบิ่ง
แม่เก่าอีกแล้ว จอแตกแล้ว
สิเปิดเบิ่งโอ้ยอาจารย์โกยถึงอีกแล้วเด้อ
เออ เออ
นะครับแตะอีกแล้วพี่น้องแตะอีกแล้วเนาะพี่น้องเมื่อใดเลขออกก็ได้เมื่อใดเลขออกก็เปิดเบิ่งแฟ้มอาจารย์โกยแตะอีกแล้วพี่น้องนะครับงวดนี้ผู้ใดบ่ซื้อผู้นั้นจะบ่ได้เงินพี่น้องนะครับ
เขาแจกเขาอีก บ่ได้แล้ว
บ่ได้แม่นบ่อาจารย์
อืมบ่ได้กัน
โอ้พี่น้องเพิ่นมั่นใจ
กับเสียมอยู่หน่อยนั่ง
ครับ ซื้อแล้วเริ่มเลขน้องมะลินำมันบ่
อืมแต่ว่า บอกย้ำดูโพด
ครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ลองบ่ฮู้บ่ฮู้บ่ลอง
บ่หัว
เอาบ่ฮู้บ่ได้เด้อพี่น้องมันออกมาสี่งวดห้างวดแล้วเด้อพี่น้องถือมานี่นะครับงวดนี้หวังว่ามันคงเข้าแล้วพี่น้องเพราะว่าอาจารย์โกเพิ่นฝันดี
เขา ฝันดีจ้ะมัน
นะครับฝันดีคักฝันดีน้องมะลิก็ย้ำแต่ตัวเก่า
อืม
นะครับน้องมะลิก็ว่ามันถือแท้ถือแท้ นะครับบ่เปลี่ยนแปลงตัวเลขตัวเก่าเหมือนเดิมนะครับค่ายนี่ท่านได้ลงเลขตัวใดนี่บ่มีเปลี่ยนแปลง เด้อพี่น้องเด้อสำนักนี่ค่ายนี่พี่น้อง
บ่ อืม
ลงตัวไหนตัวนั้นตั้งแต่มือเลขออกจนฮอดมือเลขออกคือเก่านะครับบ่มีเปลี่ยนแปลงคืออ่าผู้อื่นได้อพี่น้องนะครับ
บ่เปลี่ยน
บ่มีเลขลอกเลขผู้อื่น
อืม
เลขเจ้าของเองเบิดลงตัวใดก็คือลงตัวนั้นนอกจากสิหย่อลงต่ำอย่างน้องมะลินี่ตัวเดียวก็เม็ดเดียวอาจารย์โกยก็เม็ดเดียวนะครับตัวใดก็คือตัวนั้นอาจารย์แดงมื้อนี้พี่น้องนะครับบ่เปลี่ยนแปลง
อืม อืม คือของวันเนี่ยก็คือของวันเนี่ยก็
นะครับ ครับคือเจ้าของบ่เก่งติอาจารย์
เบอร์คือของมันจริง
คือเจ้าของลอกเลขผู้อื่นติ
อืม
มันแม่นเด้เนาะ
เรียกว่าของ
เปลี่ยน
เขาก็ยิ่งมาเลย
อืมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือจังไปเบิ่งเลขผู้อื่น
เออ
บ่มั่นใจเจ้าเองมันบ่
บ่ ของของตัวเองมั่นใจครั้งนี้
ครับอืมอาจารย์แดง
มั่นใจของของนี่เราจะว่ามั่นใจของเพื่อน
ครับอาจารย์โกยเพิ่นมั่นใจนะพี่น้องงวดก่อนๆเพิ่นก็บอกว่าซื้อเด้ออาจารย์ทวีซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลายวันนี้แตกแท้เด้เพิ่นก็บอกบอกซุมือซุงวดพี่น้องวันนี้เพิ่นก็บอกพี่น้อง เอฟ ซี สุขุคนให้ซื้อ
อืม เรารวยมันทุกคน
ครับโชคให้มัน
อีกที่รวยวันนี้ก็อาจารย์ทวีก็รวยน้ำ
เอ
รวยทุกคน
อสาธุ ได้ใส่หนีงวดรถน้ำเนี่ย
เบิ่งกัน อืม
อ่าพี่น้อง
เบิ่งน้ำกันทุกคนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คนเนาะอาศัยกันทุกคนมันมา
ครับ
ดูแลกันไปกันละ
ครับอ่าพี่น้อง
น้ำมีก็ อีกที่มีก็เบิ่งอาจารย์ทวี
ครับ
อาจารย์ทวีบ่มีหรอกหากิน เราก็ลำบากซึ่งเรียนไปหนีเรียนไปหันลำบาก
ครับ ได้อืมได้กินฮอดเขาไม่ปีหน้าบ่พี่น้องร่างกายมันส่งเบ้าพี่เบ้าน้องแล้วล่ะ
อืม ส่งอ่อนส่งอ่อนลงดิ
แล้วตั้งมาเศร้าเหลืออยู่สี่สิบเจ็ดโล
เจ้
หมกว่าเดือนก่อนสี่สิบแปดแม่
<laughs> ลงหลายกัน
ลูกเดือนหน้าจะเป็นสี่สิบห้าโลซะบ่
เออ
เอาพี่น้องนะครับนอดได้กินเขาไม่ปีหน้าบ่พี่น้องเบิ่งกันแลกกันเด้อพี่น้องนะคนละมีโรคประจำตัวโรคประจำตัวหยังพี่น้องอยากพูดก็คือ
ไปอยู่เศร้าเนาะ อืม
ผมเป็นแพ้สารเคมีฉีดยาหญ้ามั่นพี่น้องนะครับ
อืมแพ้สารที่มี
ฉีดยาแพ้สารเคมีเจ้าของเป็นภูมิแพ้น้ำหนึ่งบ่กินเหล้าบ่สูบยาฉีดยามาแล้วก็เลยอาบน้ำนอนเลยบัดนี้มันเลยซึมเข้าร่างกายพี่น้อง
อืม เออ เออ
แล้วก็เลยเริ่มเป็นไม้ของคุณบัดนี้กรดไหลย้อนพร้อมกินข้าวบ่ได้ร่างกายก็อ่อนแรงลง
อืม
อ้าวพี่น้องบัดนี้ท้ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเลขแนวทางของอาจารย์โกยบ่เปลี่ยนแปลงตัวเก่า
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเหรอครับ
ครับห้าเก้าเก้าห้าเจ้
อืม
ห้าเก้าเก้าห้ากับหกห้าห้าหกติดตัวเน้น
อืม อืม
อืมเราว่าพี่น้องเข้าไปเบิ่งในคลิปแรกกับคลิปที่สองเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้บ่ได้เขียนตัวเลขให้พี่น้องนะครับเอาแต่คำเบ้ากับ อ่าฟังเสียงกันเอาแค่นั้นก็พอเนาะพี่น้องเนาะเอาขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะครับก่อนจะจบคลิปขอบพระคุณอาจารย์คุยหลายที่ให้ทางช่องทวีคนเดิมมาถ่ายทำในครั้งนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์ที่อาจารย์ทีวีเบิ่งอาจารย์ทีวีน้ำเนี่ยล่ะวิธีอะไร
สวัสดีครับ ครับ
อยู่ดีมีเราเรียนมานี่ไปหันไปนี่ลำบากกะกำเราก็ได้
ครับ
หาค่าน้ำมันให้เราเนี่ย
ครับผม
ก็ได้เดินทางเนาะอาจารย์ทีวีเนาะ
ครับบ่เป็นอย่างดอก
ก็ได้ติดตาม
มีคอยมาให้ก็ได้ดอกพี่น้องบ่มีก็บ่เป็นอย่าง
ให้ อืม อืม
นะครับแอดกะบอกไปสละนะครับค่าใดกะ
เราไปสุคนแล้วเราจะกินกาแฟกันยังนั่นล่ะ
ก็ได้เติมน้ำมันครับบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างพี่น้อง อ้าวพี่น้องท้ายคลิปแล้วผมขอทวีคนเดิมขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อลำลำรวยๆคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองพี่น้องนะครับ
สวัสดีสวัสดี
อ่าสุขมานสุขสุขคนในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกในผลงานเลขของอาจารย์โกยกับน้องมะลิในครั้งนี้ขอพี่น้องกระเป๋าตุงๆคิดเงินก็ขอให้ได้เงินตลอดไปพี่น้องนะครับเงินทองไหลมาที่มาก็จังสายน้ำบ่ขาดสายสารกินีอำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีลูก
สวัสดี เฮ้ย สวัสดีสวัสดีอาจารย์ทีวีสวัสดีจ้า
จบแล้วสวัสดีจ้า สวัสดีแม่
สวัสดีนะ
เอาสวัสดีเนี่ยสวัสดี
สวยสวย
เอฟ ซี ลูก
สวยสวัสดีงาม
เดี๋ยวสวัสดีงามๆเพิ่นบ่เงินมาให้ลูกเฮ็ดงามๆสวัสดีเยอะๆกำปั้นแม่
นี่ จะเก่าเอ
เออสวัสดีจ้าเร็วๆ
อ จ้าจ้าง่าย
โอ้ย
นี่
ให้น้องเฮ็ดไหมตามเอาสวัสดีจ้าไหมสวัสดีจ้า
เออ เออ เออเย้ สวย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 
โอ้ยจริงแถวว่าน้องมะลินางฟ้าน้อยนะครับพี่น้องเรียนตัวน้องอย่าลืมโอนค่าข้าวต้มขนมให้น้องมะลิน้ำด้วยพี่น้องเด้อนะครับโทรมาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ดนะครับเบอร์แอด ทวีคนเดิมคลิปนี้อำลาพระจากพี่เจ้าน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทวี